ตุลานี้จะมีหวานใจหรือเปล่าไปดูกัน วันนี้อาจารย์แบงค์จะมาเล่าถึงเรื่องของราศีนะครับ มีทั้งหมดสี่ราศีที่โดดเด่นในเรื่องที่จะมีคู่ ถ้าคุณโสดอยู่ในเดือนนี้นะครับ เดือนนี้แหละจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะได้เจอโอกาสใหม่ๆนะครับ ซึ่งไปเจอจากตรงไหนไปไปดูกันนะครับ ใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามนิดนึงนะครับ เริ่มกันที่ราศีแรกนะครับ ราศีแรกนะครับ ได้แก่ชาวราศีพิจิกครับ เพราะว่าช่วงนี้ราศีพิจิกเนี่ยได้เจอคนเยอะนะครับ แล้วมีโอกาสที่ได้ไปทำอะไรต่างๆ มากมายนะครับทำให้มีโอกาสได้เจอคนใหม่คู่ใหม่นะครับ ที่จะโผล่เข้ามานะครับ ราศีที่สองนะครับ ได้แก่ชาวราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยได้จากเพื่อนแนะนำเพื่อน หรืออาจจะได้ไปปาร์ตี้หรืออะไรอย่างนี้แล้วอาจจะมีการแนะนำกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เฉาไม่เหงาแน่นอนนะครับ ราศีที่สามนะครับ ได้แก่ชาวราศีพฤษภชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจจะเฉามาช่วงหนึ่งนะครับ หรืออาจจะโดนหักหลังมาในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับ แต่เดือนนี้จะไม่เหงาต่อไปนะครับ จะมีคนมาดามใจและดีกว่าคนเก่าอีกด้วยนะฮะ และราศีสุดท้ายนะครับ คิดว่าเป็นราศีของคุณหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมมีเทคนิคในการเสริมดวงความรักของคุณนะครับ โดยการคุณแค่ทำวิธีนี้ครับ ผมจะขึ้นคาถาเสน่ห์ให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ท่องก่อนเวลาไปแต่งหน้านะครับ หรือก่อนออกจากบ้านนั่นเองนะครับ เพื่อช่วยในเรื่องของเสน่ห์เข้าตัวนะครับ และราศีสุดท้ายพลาดไม่ได้นั่นคือ ชาวราศีกุมนั่นเองนะครับ ชาวราศีกุมจะมีเสน่ห์มากๆในเดือนนี้ จะได้คู่แน่นอนนะครับ ถ้าใครเชื่อคอมเมนต์ฝากเมมไว้นิดนึงแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะครับ